มินิน
สี่กระบอกยิงปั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 ง อันนี้ไม่ใช่แบบนักท่องเที่ยวนะนี่ผู้ประสบภัยผู้ประสบภัยฮะโอ้โห โอ้ย
เล่นอีกรอบเล่นอีกรอบเล่นอีกรอบไปเล่นอีกรอบเล่นอีกรอบ มินินฟินเฟอร์
สวัสดีครับเพื่อนๆ
สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนวันนี้เราอยู่ในช่องมิฟิเฟอร์วันนี้เราอยู่ที่วานาว่า
วานานาวานะเป็นสวนน้ำนะนี่ไม่พลาดอีกแล้วหน้าร้อนแบบนี้ตามมินินไปเลย โอ้ยมาอีกแล้ว
ฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องมินินฟินเฟอร์ด้วยค่ะบ๊ายบาย
แต่ว่าวันนี้พิเศษเพราะว่ามินินเนี่ยเขาจะไปตามหาเพื่อนเขา3คนชื่ออะไรมั่งชื่ออะไรมั่ง
คินคิมมี่และนั่นน่ะ
ตอนนี้เพื่อนเขาอยู่ในสวนน้ำแล้วเดี๋ยวเราไปตามหากันว่าเขาเล่นกันตรงไหนนะอ่ะไปเลยโอ้ยพาเดินพาเดินอี
ไปเลย
แถวนี้มีเป้ามินินแถวนี้มีเป้าเพื่อนอ่ะ
ส่วนใหญ่เขาน่าจะอยู่โซนเนี้ยไปดู
ไม่น่ามีนะฮะ ตรงโซนนี้หรือเปล่าเนี่ยที่เป็นสไลเดอร์อย่างเงี้ยที่เด็กชอบเล่นอ่ะ บรรยากาศที่โซนสไลเดอร์นะนี่วันนี้ท้องฟ้าใสมากคนก็เยอะมากเช่นกัน อาจจะตามมินินไปเล่นก่อน โอ้ย โอ้ย นี่ตามมินินไปเล่นสไลเดอร์ก่อนนะครับเผื่อเจอเพื่อน เป็นไงเป็นไงอันไหนดี
ว้า เอ้ย
อันนี้เหรอ ไปไหนอันไหน อันนี้เหรอ
โอ้โหยังหาเพื่อนไม่เจอสักคนเลย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็เจอ
โอ้ยหนาว
โอ้ยโอ้ข้างบนเย็นมากนี่ข้างบนอากาศเย็น
สีฟ้า คือสีที่ผมชอบ
อ๋อมินินบอกชอบสีฟ้านะเพราะมันสูงสุดเลยเนี่ยโอ้ยนี่ถังนี้มันจะเทแล้ว ไปดูเดี๋ยวดูเดี๋ยวดู
ทุกคนผมกดนะ
มินินนี่มันจะเทแล้ว
ไปแกล้ง
เฮ้ยโอ้ยผลักเลยเหรอโอ้โห
นี่เราน้ำโมตัสสะเลย
โอ้ย
นายเป็นคนเดียว
นี่เจอแล้วเจอแก๊งแล้วเจอแก๊งแล้วไปไหนต่อไปไหนต่อฮะ
ห่วงยางไม่แต่เราต้องไปหาผู้ปกครองที่นี่เลย
ไหนไหนไหน ไปไหนอันไหนอันไหนอันนี้เหรอ สีเหลืองมั่งคราวนี้สีเหลืองมั่งอันนั้นนายไปก่อนเลย โอ้นายไปแล้ว ว้าว
สีเหลือง
สีเหลืองไหมเอาไป
เหลืองดีกว่า
รอพี่เขาบอกให้สัญญาณแล้วไปเลย ไปเลยทิมมี่
แป๊บนึงนะ
มินินไปแล้วมินินไปแล้ว ต่อมาสีแดงนะครับสีแดง นี่สองหนุ่มสองหนุ่มสีแดง ไปเลย เอา นี่ตอนนี้เกิดการถกเถียงขึ้นนะว่าจะไปเล่นไหน
เดี๋ยวก่อนเราไปนี่ไหม เราไป adventure
อ๋อนี่อย่าไป adventure ตรงนู้นนะครับ ตอนนี้เราอยู่ด่าน Aqua Quad Aqua Quad นี่เป็นแบบนี้เลย พร้อมไหมพร้อมไหมสู้เปล่าเฮ้ยสู้เปล่าสู้มินินสู้เปล่า
สู้ดิ
อย่านำทีม
ผมเป็นเจ้าถิ่นจะไม่สู้ได้ไงล่ะ
ไปแล้วนี่มานินมาแล้ว นี่เราจะแกล้งยิงยิง ยิงน้ำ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 โอ้ยโอ้ยไปดูแล้ว โอ้ยนายมาแรงมาก โอ้ย โอ้ไปดูแล้วไปดูแล้วโอ้ยนี่เรามีปืนด้วยตรงนี้เป็นปืน เตรียมยิงเอายิงโอ้โหนี่เป็นไงโอ้มันมากไอ้ยิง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  โอ้ยเอายิงกันนายหน่อยโอ้โหโอ้ยไปดูแล้วโอ้ยปืนกระบอกยิงปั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 ง โอ้ยมัน นี่ตอนนี้รอบที่สองรอบที่สองแล้วโอ้โหนายมาแรงมากเลยด่านนี้ นี่ โอ้ยใจเย็น โอ้ยรุนแรงมากนี่มีเพื่อนมาร่วมแจมด้วยโอ้โหยิงใหญ่โอ้โหนี่โอ้โหนี่พลังยิงโอ้โห โอ้ยสนุกสนุกโอ้โห โอ้ย โอ้ยโอ้โห โอ้ย โอ้ยโอ้ยสะพานเชือกสะพานเชือกโอ้โหผิวมากผิวมาก โอ้โหเรียบร้อยผ่านไปได้ เป็นไงเป็นไง เต็ม10เลยนะเต็ม10เลยไหมเมื่อกี้โอ้โหเหมือนได้ต่อสู้กันเลย ตอนนี้เราอยู่ในทะเลเทียมนะโอ้โหตอนนี้ขึ้นแรงมาก โอ้ยนี่ขึ้นแรงโอ้ยขึ้นแรง โอ้โห โอ้ยหล่นหล่นหล่นห่วงยางเลยโอ้ยนี่อันนี้ไม่ใช่แบบนักท่องเที่ยวนะนี่ผู้ประสบภัยผู้ประสบภัยฮะโอ้โหโอ้แก๊งผู้ประสบภัย โอ้โห โอ้นี่ขึ้นได้อ่ะโอ้โหแข็งแรงแข็งแรง โอ้ยผู้ประสบภัยกลุ่มนี้นะเนี่ย นี่เหมือนเรือแตกนะเนี่ยโอ้โห โอ้ย โอ้ยใครอยู่บนห่วงยางนี่อาจจะอันตรายนะเพราะว่าโดนแย่งนะโอ้พลิกไปพลิกมาพลิกไปพลิกมาโอ้ย โอ้ยสนุกสนาน โอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ยสนุกสนานโอ้ยไปเล่นสไลเดอร์กันนะครับ ที่เป็นห่วงยางนะทางนี้ไม่เล่นทางนี้ไม่เล่น นี่สไลเดอร์แบบนี้เลยนี่ ไปเลยอย่ามารอตรงข้างล่างนะ นี่มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้ย เป็นไงเป็นไง เป็นไงไม่เล่นนี่บรรยากาศตอนนี้เรากำลังจะมาสีอะไรสีอะไรสีส้มใช่ไหม
สีส้มเมื่อกี้ผมเห็นคนเขาฟัง
นี่ อะไร เมื่อกี้ลงไปตามท่อนี้เลยฮะโอ้ยตกใจมาก
ลงมา
ตายกินไปแล้วนี่สีส้มสีส้ม
ฉันต้องเล่นกับพ่อฉันเพราะพ่อฉันเป็นเพื่อนสนิทฉันเพื่อนสี
มาให้กำลังใจคินหน่อย
แล้วไปผมขอปูพื้น กินสู้สู้กินสู้ตายกินสู้ตายไม่ไร้กี่ควาย
ข้างบนนี่ โอ้ไปแล้วไปมินพร้อมนะ
อันนี้เจ๋ง
ว้าวอุ้ย120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงว้าว
120 ไมล์ต่อชั่วโมง
โอ้ย โอ้ยตรงนี้มีไดโนเสาร์ด้วยอ่ะ อุ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่ อุ้ย อุ้ยนี่คำรามออกเสียงได้ด้วย <laughs> น้ำเชี่ยวน้ำเชี่ยวน้ำเชี่ยวโอ้โหนี่ นายมาแล้วนายมาแล้ว โอ้โห นายลุยเลยลุยเลย โอ้ยนี่เล่นไล่จับกันครับโอ้โห เป็นไงเป็นไงเป็นไงผู้ประสบภัยมาขึ้นตรงนี้แล้วฮะ
สองรอบ
โอ้โหแต่คนมานี่แบบ หมดแรงกันมาเลยนะครับโอ้จิมมี่ ตอนนี้เราจะมาเล่นมุมแมลงโก โอ้คิวยาวมากเราอยู่สูงมากเพื่อนๆนี่ โอ้ยสูงมากสูงมาก นี่ไปแล้วนี่อย่างนี้เลยเพื่อนๆนี่ ต้อง122นะถึงจะผ่านเหลือ
เหลือ260 บาทเหลืออีกแล้ว
ผ่าน Let's go!
เล่นอีกรอบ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 อีกรอบอีกรอบอีกรอบ
โอ้ยใจใหญ่ เป็นไงครั้งแรกเป็นไงฮะ โอ้โหอยากเอาอีกไปทางนี้ไปทางนี้ไปทางนี้
เมื่อกี้ที่เราเล่นไปนะครับก็สนุกมากเลยเมื่อกี้ผมได้ยินเพื่อนกรี๊ดด้วยรอบนี้ผมพนันไว้เลย 1,000 บาทกับผู้รับชมมาผมไม่กรี๊ดแน่นอน
มาแล้วกระโดดมาแล้วกระโดดมาแล้ว โอ้ยไม่ได้กินเหรอ โอ้ยไม่ได้กินเหรอ โอ้ยนั่งนิ่งเลยไม่กินเหรอโอ้สุดยอดนั่งนิ่งไหนมองกล้องเลยโอ้ยนั่งนิ่งโอ้ยไม่คิดเลยเหรอโอ้ยสะใจมากสะใจมากโอ้ย เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆกับสวนน้ำวานานาวานะ ไว้มินินพามาเที่ยวกันใหม่นะแค่นี้นะครับบ๊ายบาย โอ้ย
มินินฟินเฟอร์